ห้าสิบ หนึ่งร้อยเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ อ่ะ อ่ะเอา จาก พิทยาเนาะ วิทยาหอมบักเนาะพร้อมครอบครัวสร้างกุฏิหนึ่งหลังหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทสาธุ อ่ะ หอมบัก บักอย่างบักบักม่วงบักบัก บัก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 อย่างเงี้ย อ่ะ มาจากอ่าเยอรมันเนาะ มาจากเยอรมันวันนั้นไปเจอที่สนามบินมีกุฏิพักยังมึงอ่ะ อ่า อ่า เพราะฉะนั้น ทำใดๆนะ ก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ ทำแล้วก็ต้องมาลงคำว่าทำทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ไม่ยึดแม้แต่ความคิดความเห็นเห็นไหม ถ้าไปยึดปุ๊บโอ้เป็นอัตตาทันทีฮะ เออ เพราะฉะนั้น คิดอะไรก็ตามดีก็ตามผิดก็ตามถูกก็ตามไม่ต้องไปตามไม่ต้องไปยึดนะ อ่าอ่า อ่า ส่วนมาก คนที่ทะเลาะกันทุกวันนี้ย่อมเต็มไปด้วยเหตุผล อ่ะ คนเหตุผลคนมีเหตุผลแล้วทะเลาะกันเพราะเหตุผลมันต่างกันมันก็เลยซัดกันไง ฮะ จริงไหม เออ ฮะ มา อ่าพยายามอธิบายนะอ่าอ่า พยายามอธิบายเพื่อจะให้คนอื่นเห็นตามตนนะ เออแต่ธรรมะเนี่ยรู้เฉพาะตน อ่ะ อ่า อ่ะ ใครจะดีจะชั่วจะผิดจะถูกนะอ่า อ่าก็ช่างเขา เราเนี่ยมาแก้ไขตนมาเห็นตนแก้ไขตัวเองผิดถูกอยู่ที่หัวจิตหัวใจเราเนาะอยู่ที่ความคิดเราอ่ะทิ้งมันไปให้หมดไม่ว่าดีหรือไม่ดีอ่ะ ดีเนี่ยก็มีพิษร้ายแรงนะ ลองดูสิ ทำดีกับคนอื่นแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ดีตอบโอ้โหเป็นฟืนเป็นไฟ ความดีก็เป็นพิษเหมือนกัน <laughs> เออถ้าไปยึดเอาดีนะ ทำคุณกับคนไม่ขึ้นเห็นไหมเราพยายามพูดอยู่ตลอดนะ เพราะว่าเราอยากให้เขามาตอบแทนเราไม่ได้รู้จักสร้างเหตุอย่างเดียวเนาะ เออ อ่าทำดีเพื่อความดีไม่ได้ทำดีเพื่อให้คนอื่นมายกย่องว่าดีนะ อ่ะ อ่ะ มันถึงเป็นความดีที่เบาที่ไม่มีแบกไม่หนักนะ มา ทำแค่หน้าที่อย่าทำแค่หน้าที่เนาะเออ เช้าก็ อาจารย์ตะวันก็ไลฟ์สด ที่แจ้ห่ม บนดอยสูงมา อ่ะ อยู่อาจารย์เป็ดอาจารย์จอดจอด อ่ะ พอดีหลวงตาก็รับไม่เป็นเนาะเขาก็เขาไปถามดูอ่ะ อ่ะ อ่าลำปาง หลวงตาแรกเรียกว่าห่มแจ้ อาจารย์ตะวันบอกแจ้ห่ม เอาก็อันเดียวกันนะพูดกลับกันเฉยๆ ห่มแจ้กับแจ้ห่ม เพราะฉะนั้นเนาะ เออวันนี้ก็วันวันจันทร์เนาะใช่ไหม เออ อ่ะ อาทิตย์หนึ่งมันต้องมีสุขสักวันละ อย่าไปคิดอะไรมากเนาะ อ่า <laughs> ใช่ไหม มันไม่ทุกข์เสมอไปหรอกมันต้องมีสุขสักวันละนะ อ่ะ อ่าเพราะฉะนั้น มันไม่เที่ยงเห็นไหมเจ็ดวันเนี่ยกลับไปกลับมา อ่ะเป็นสมมุติเฉยๆหรอกวันไหนก็เหมือนกัน วันศีลวันดีขนาดไหนถ้าเราทำชั่วมันก็ไม่ดีหรอก เนาะ เออนะมันดีทุกวันถ้าทำดีเนาะอ่า ไม่เลือกวันเลือกเวลาไม่เลือกสถานที่ความดีนี้ไม่เลือกฐานะ นะ เออนะ ความดีความงามไม่ได้อยู่ที่ฐานะไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดไม่ได้อยู่ที่ความรู้ อ่านะไม่ได้อยู่ที่ความรวยนะอ่านะอยู่ที่ว่าจิตใจนั้นจะดีงามขนาดไหนเนาะใจดีนะใจดีเนาะทำให้ใจให้มันดีใจร่มร่มเย็นเย็นนะ นะ เออ นะ ไม่ใช่ไปนั่งหลับตาแล้วไม่คิดด่าคนอื่นอยู่นะ <laughs> ดูวันดีๆมันตลกมากเลยนะ <laughs> สวดมนต์อยู่ดีๆเนี่ยเฮ้ยอีนี้สวดไม่เพราะไม่เข้าคนอยู่เงี้ย <laughs> หลวงตาเหรอวะ ตอนนั้นสวดมนต์ทำวัดอยู่เห็นพระองค์หนึ่งเสียงเพี้ยนไง เฮ้ยสวดอะไรวะไม่เข้ากับเพื่อนเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมขนาดสวดมนต์อยู่แท้ๆเนาะ เออ นะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่สติอยู่ที่ปัญญาที่เราจะเห็นมันดับมันนะเออเนาะ อ่าทำไมครูบาอาจารย์บอกว่าไม่มีภพชาติไม่เห็นภพชาติท่านเห็นยังไงรู้ไหมท่านที่ยังไม่ตาย ท่านประกาศไม่มีภพมีชาติก็เห็นการไม่เกิดนี่แหละความปรุงแต่งไม่มี ฮะ ถ้าไม่ปรุงไม่แต่งแล้วมันก็หมดแหละไม่เกิดแหละ ฮะ เออถ้ายังเกิดดับเกิดดับอยู่แสดงว่าเกิดอยู่ถ้าไม่เกิดมันก็ไม่ดับ อ่าเห็นไหม เออไม่ได้เห็นที่ไหนเราเห็นที่จิตที่ใจเราเนี่ยแหละนะ อ่าถ้ามันไม่เกิดมันก็จะเอาอะไรมาดับ อ่ะมันดับที่เหตุคือการเกิดแล้ว เห็นไหม เออไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องอื่นเราทีนี้นะเออ มันก็จะมีแต่ธรรมล้วนๆแต่ธรรมอ่าอ่าอ่าที่เขาเอาไปทำทุกวันนี้มันไปตีความอ่าเอาความเห็นตัวเองตีความมันจึงมีสองพรรคสองฝ่ายบางคนเห็นอย่างนั้นเห็นอย่างนี้บางคนไม่เห็นด้วยเนี่ยเห็นไหมอันนี้ไม่ใช่ธรรม แต่เป็นธรรมของโลกทุกวันนี้มันเอาโลกมาตัดสินธรรมอ่าเห็นไหมเอาความเห็นแห่งตนอ่าอ่าเพราะไปตีความอ่า อ่าพระพุทธเจ้าว่าธรรมเกิดที่ใจไม่ใช่หรือ นะดับก็ต้องดับที่ใจใจคือเหตุใจคือมหาเหตุ คือมหาเหตุนี่แหละเนาะต้องดับที่ตรงที่เรานี่เอง สติในอานาปานสติเนาะเออ อ่ะ ครึ่งแล้วกินข้าวแล้วหิวแล้วเดี๋ยวเขาด่าเอา อ่ะ โลก โลหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชี นะ แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่สอง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะเออ ความดี ธรรมะ ต้องทำทุกๆวันทุกๆเวลา มีสติ ก็เรียกว่ามีความเพียรเนาะ เมื่อใดเราขาดสติเราก็ขาดความเพียร สตินี่แหละคือความเพียรเมื่อมีสติกำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจ เรียกว่าความเพียรแม้แต่อยู่ในกิริยาบถใดอยู่สถานที่ไหนก็ตาม เรียกว่าผู้มีความเพียรเนาะ เออ เพราะฉะนั้น เออหลวงตาอุปมาการทำความเพียรนี้ ทำความดีนี้การภาวนานี้ เหมือนเราเดือนหนึ่งอ่าเดือนหนึ่งสามสิบวัน อ่าเราหาเงินแค่ สามวันจะใช้เงินไปยี่สิบเจ็ดวัน มันก็ไม่พอนะ ความเพียรก็เช่นกันเราต้องทำทุกวันทุกเวลานะอ่าอ่าจำไว้ เราถึงจะ อ่า มีเงินมีทองพอใช้จ่าย นะจะไปทำปีหนึ่งสองสามเดือน นอกนั้นก็ไปไหลไปก็เหมือนกับ อ่าไม่ได้ทำมันก็หุ้มกลับมาเหมือนเดิมกิเลสอาสวะตัณหา เพราะฉะนั้นการมีสติการมีสตินั่นแหละเรียกว่ามีความเพียรอยู่ตลอดเวลา สตินี้เมื่อเจริญถึงที่สุดกลายเป็นมหาสติมันก็หมดเรื่องหมดราวเนาะ เออเพราะฉะนั้นจะอบรมสติฝึกสติต้องฝึกอยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละเรียกว่า อานาปานสติเนาะ คือวิธีนะเรียกว่ามรรคเนี่ยมรรคมรรคส่วนผลคือสิ่งที่เราได้รับ อ่านะ นะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เนาะอ่าอ่าทำไมต้องอาศัยกัลยาณมิตร นะ อาศัยอะไรล่ะพระพุทธเจ้าบอกนั้นเงื้อมผานั้นป่ารกชัดนั้นถ้ำนั้นเบือนล้าง นะ เห็นไหม ตอนแรกเราต้องอาศัยสถานที่ก่อน นะอาศัยสถานที่อาศัยกัลยาณมิตรที่จะเกื้อหนุนต่อธรรมะ เนาะ เออ อ่า อ่าแต่พอเราอ่าชำนาญแล้วเราเป็นแล้วเราไม่ต้องอาศัยสถานที่เราย่อมรู้ตัวดีว่าธรรมทั้งหลายที่เราประพฤติปฏิบัติมาอ่าอ่าทำให้เราอ่าเจริญไม่เสื่อมแล้วนั่นแหละเนาะเราถึงเรียกว่าอ่าผู้เป็นกายเป็นบุคคลสปายะอยู่ที่ไหนก็ได้ทีนี้ปฏิบัติได้ เหมือนนักมวยเนี่ยเมื่อก่อนก็ต่อยพระเปะสปะ อ่าเมื่อเป็นแชมป์แล้วเนี่ยโอ้ยอยู่เวทีไหนก็ได้เห็นไหมอยู่ที่ไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นการฝึกปฏิบัตินะ เออมันจะแตกต่างกันมากเนาะเออกับคนทั่วไปพวกปฏิบัติเนี่ยจะชอบหนีหลีกเล้นไปอยู่คนเดียวกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเพื่อจะละเพื่อจะทิ้งสัญญาอาอารมณ์ต่างๆทิ้งความคิดเห็นความคิด เพื่อไม่ให้มันไหลไปตามสัญญาอารมณ์เก่าๆเนาะไม่ให้มันไหลไปสู่อดีตไปอนาคตให้มันอยู่รู้อยู่ปัจจุบันนี้นะ นี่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 เรียกว่าทำให้จิตตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันอ่าไม่ให้มันหวนไปอนาคตไปอดีตนะ เพราะฉะนั้นการฝึกสตินะเจริญสติในอานาปานสตินี้แหละเรียกว่ามรรค นะเรียกว่าวิธีเรียกว่าทางนะขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจนะ ฝึกฝนตัวเองนำตัวเองเข้าไปสู่ศีลสู่ธรรมสู่ความสงบระงับเนาะ หรือดับเหตุแห่งทุกข์ให้ได้ให้ถึงที่สุดในชาตินี้แหละเนาะไม่ต้องไปพูดถึงชาติอดีตอะไรหรอกไม่ต้องไปพูดถึงวันพรุ่งนี้ถ้าทำวันนี้ถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องกลัวแล้ววันพรุ่งนี้นะ เออนะ อ่าจำไว้ไม่มีวันหน้าวันหลังมีแต่วันนี้มีแต่ปัจจุบันนี้ ที่สำคัญเนาะอดีตไม่สำคัญอนาคตไม่สำคัญปัจจุบันนี้แหละคือความจริงนะแก้ไขต้องแก้ที่ปัจจุบันนี้แหละเนาะเออทุกสิ่งทุกอย่างเกิดที่ตรงนี้นะเออนะ อ่ามีคำถามก็ได้เอาถามมา
มีคำถามจากไลฟ์สดมาครับจากคุณบิ๊กมวยไทยครับ สาธุการบุญขอรับ ขออนุญาตหลวงตาขยายความวัวป่าคอกครับ
อ๋อวัวปากคอกหมายถึงอ่าอ่าใกล้จะ ใกล้จะดับใกล้จะตายนั่นแหละ บุคคลใกล้จะตายย่อมเกิดเวทนาไม่ว่าความกลัวต่างๆนานาจะประดังเข้ามา เพราะว่า ใครไม่เข้าไปถึงจุดนี้ไม่รู้หรอกว่าน่ากลัวเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกได้หัดมันจะกลัวมันจะสับสายเพราะมันจะทิ้งมันจะไปข้างหน้าที่ไม่มีใครรู้จักเรียกว่าไปคนเดียวไม่รู้จะไปเจออะไรมันจะกลัวนะ ทีนี้ความกลัวตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ฝึกได้หัด มันก็จะเกิดนิมิต นิมิตก่อนจะแตกเนี่ยกายจะแตกเนี่ยมันจะเกิดนิมิตขึ้นนะเรียกว่า อ่าวัวปากคอก ถ้าสมมุติว่ามันจะออกจากร่างปุ๊บเนี่ยนะจิตเนี่ยจะออกจากร่างนะ นั่นแหละเรียกว่าวัวปากคอก นะ อ่าถ้ามันนิมิตเห็นอะไรล่ะ อ่านิมิตเนี่ยมันจะไม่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 ใช่อ่าอ่าอ่า อ่าอย่างอื่นเลยเป็นสัญญาเก่า เพราะว่าถ้าสัญญาใหม่มันไม่เกิดมันจะนิมิตไม่ได้ระลึกไม่ได้ เห็นไหมถ้าเราทำไม่ดี มากๆมากๆเห็นไหมมันจะระลึกถึงความไม่ดี อ่ามันก็จะลงสู่อบายภูมิเองถ้าเราทำความดีไว้มากๆสัญญาตัวความดีก็จะทรงพลังความสัญญาตัวนี้ก็จะระลึกได้ง่ายขึ้นใช่ไหม อ่านั่นแหละเรียกว่ามันจะไปเป็นอะไรอยู่ที่ตัวที่จะไประลึกถึงตอนจะกายจะแตกเรียกว่าวัวปากคอกนะเพราะฉะนั้น ท่านถึงบอกว่าให้ฝึกตายก่อนตายคือฝึกอานาปานสติมันจะได้เปรียบมากเวลากายจะแตกเนาะเมื่อเรายังไม่ถึง ความหลุดพ้นนะ สัญญาตัวนี้จะนำไปสู่ สุคติหรืออบายภูมิอยู่ที่ ความระลึกหรือวัวปากคอกนั่นแหละ
ครับจากไลฟ์สดครับหลวงตาคุณแป๊กจำปาอุดรครับถามว่าชนะใจ ตัวเอง ชนะยังไงครับ
ชนะใจตัวเองคือฝืนใจอบรมจิตอบรมใจเรียกว่ากำลังพวกเรากำลังมาเอาชนะใจตัวเอง ปกติพวกเราเนี่ยชอบตามใจตัวเอง พวกเราไม่ค่อยชอบความถูกต้องหรอก ชอบถูกใจ นะ การที่จะมาเอาชนะใจตัวเองมันต้องฝึกจิตฝึกใจฝืนใจข่มใจเห็นไหม เออ อ่ามัน มันเลยทุกข์ไง รู้หลวงตาเคยพูดว่าทุกข์ที่ทนได้ยากคือการขัดใจ เห็นไหม อ่าอย่างเราเคยกินเคยนอนสุขสบายเราก็มาอยู่ที่ลำบากซะ อ่าลองมาฝืนดูอย่างเงี้ย นะเห็นไหม เอออ่ะ อ่าเห็นไหมฝืนดูเราตื่นสายเราก็มาตื่นเช้าคือขัดใจฝืนใจเข้ามานี่คือการเอาชนะมันฝึกเอาชนะใจตัวเองนะ อ่า เห็นไหม ฝึกไปมากๆมากๆใจมันก็ลงใจมันก็อ่อนมันก็นุ่มได้เรียกว่าอบรมจิตอบรมใจก็คือการภาวนานั่นเองเนาะ
ครับหลวงตาคำถามจากคุณอังคารชินราชครับ ถามว่ากลับเรียนถามครับ เมื่อกี้เห็นข่าวพระจำพรรษาองค์เดียวในกระท่อมร้าง ถือว่าผิดวินัยไหมครับ ไม่อยากให้คนด่าหรือว่าแบบไม่รู้ความจริงครับ
เออไม่ผิดหรอกเนาะอืม ส่วนมากหลวงปู่มั่นท่านก็ชอบไปอยู่รูปเดียวองค์เดียวในป่าในเขา อ่า หลวงตาจะเล่าเรื่องหนึ่งคือหลวงปู่สอน หลวงปู่สอนอยู่วัดถ้ำผาขาวนะ ท่านก็อยู่องค์เดียวมาจนตายในถ้ำนะ อ่านะ ทุกวันนี้อยู่ถ้ำผาขาวยังมีอ่ากระดูกท่านที่กลายแปรสภาพเป็นพระธาตุ อ่ะคนไม่รู้นะจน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  ท่านหายไปนานนะคนค่อยขึ้นไปดูค่อยเห็นว่าจนเหลือแต่กระดูกแล้ว เห็นไหม เออเพราะว่าท่านอยู่ห่างไกลจากชุมชนขึ้นไปอยู่ในถ้ำบนยอดเขานั่นนะ เห็นไหมท่านก็อยู่องค์เดียวมาตลอดจนสิ้นอายุขัยท่านหลวงปู่สอนนะ อ่าอันนี้พูดถึงความใกล้ชิดที่หลวงตาเคยไปสร้างอ่า อ่าลาวลาวครัวคนตักอยู่ถ้ำผาขาว หลวงตาเคยเอาเหล็กเอาอะไรไปทำเวลาคนขึ้นไปกราบ พระธาตุท่านเนาะอธิธาตุท่านเนาะอยู่ถ้ำผาขาวมุกดาหารเนาะท่านก็อยู่รูปเดียวเนาะ นะ พูดถึงอันนี้อายุเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะท่านอยู่ตรงนั้นเนาะ ส่วนหลวงตาก็เคยไปอยู่องค์เดียว หลวงตาไปจำพรรษาองค์เดียวเนี่ยอยู่หลายปีเหมือนกันนะ เอออยู่ในถ้ำคนเดียวเนี่ย นะ เออครูบาอาจารย์ส่วนมากก็จะไปทำอย่างนั้นนะเนาะเพื่อจะหาหนทางพ้นทุกข์นะเออเห็นไหมหลวงตาหรือมานักปฏิบัติกับอ่าอ่าทั้งนี้มันสวนกันเห็นไหมมัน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 สวนกันจริงๆอ่าทำมันถึงเป็นอันสวนโลกถ้าคนบอกว่ามันเหมือนกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะคนหนึ่งไปเรียนคนหนึ่งไปละ จริงไหม มันคนละเรื่องอยู่แล้วไม่ต้องมาเถียงแล้วเอาความจริงมาพูดเนี่ยเห็นไหม เออเพราะว่าพระกรรมฐานเนี่ยพระที่ไปอยู่องค์เดียวรูปเดียวในป่าในเขาเนี่ย ท่านไม่ได้แบกหนังสือไปด้วยเนี่ยเห็นไหม เออเห็นไหมไปอยู่องค์เดียวบำเพ็ญภาวนาฝึกอานาปานสติฝึกสติฝึกปัญญาอ่ะฝึกละสัญญาความรู้ต่างๆละทิ้งออกหมดเห็นไหมลบข้อมูลเก่าหมดหมดเห็นไหมเรียกว่าอ่าอ่าภาวนาเห็นไหมส่วนส่วนทางโลกก็จะไปทางอื่นเห็นไหมมัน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 เป็นไปไม่ได้หรอก มันเห็นกันอยู่แล้วจริงไหมล่ะว่าพระที่ไปอยู่ในป่าในเขาเนี่ยไปอยู่คนเดียวจะจะไปเรียนได้ยังไงจริงไหมเออจริงไหมล่ะ เออถ้าจะแบกตำราไปไม่รู้จะแบกไปทำไมก็อ่านอยู่บ้านไม่ดีกว่าเหรอจริงไหมล่ะไปเรียนอยู่ในเมืองไม่ดีกว่าเหรอจริงไหม เออเนี่ยนะเพราะฉะนั้นอ่ามันต่างกันอยู่แล้วมันก็เลยอ่าอยู่คนละอย่างอย่างฟ้ากับเหวเลยแหละจริงไหม เออ อ่าแต่นี่แหละคือเรียกว่าอ่าพระธรรมก็ดีวินัยก็ดีมันอยู่ในจิตในใจเรานี่แหละอ่านะเออเพราะว่าไม่ว่าทุกอย่างหาพระไตรปิฎกอยู่ในสกลกายเราเนี่ยนะเออค้นหาอยู่นี่พระไตรปิฎกแท้อยู่ในนี้อยู่ในจิตในใจเราเนี่ยนะอยู่ในสกลกายเราเนี่ยแหละนะในอาการสามสิบสองนี่แหละนี่นักภาวนาจะเรียนพระไตรปิฎกแบบนี้ เรียนอยู่ในสติปัฏฐานสี่อ่าเห็นไหมเอ่อเวทนาเรียนอยู่ในกายเรียนอยู่ในจิตเรียนอยู่ในธรรมเห็นไหม มันจะต่างกัน
ขอหลวงตาอีกคำถามครับจาก YouTube ครับ คุณ เค เอ็กซ์ ชาติชรามรณะ ใช่มรณะกลับมาเกิดที่ร่างนี้ จะเป็นปรมัตถ์อภิธรรมศพ อะไรสักอย่างนี่นะครับหลวงตาผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ประมาณนี้ครับ
เขาไม่ได้ถามเนี่ย
ครับ เขาขออนุญาตครับเขาพิมพ์มายาวอยู่ครับหลวงตาแต่ว่าเหมือน
มันไม่ใช่คำถาม
เขา
คำถามมันต้องถาม <laughs> ทั้งข้ออันนี้เป็นคำอธิบาย เล่าให้ฟังคำถามกับกับเล่าให้ฟังมันต่างกันนะจริงไหมล่ะ เออเพราะถ้าคำถามก็คือสงสัยตั้งคำถามตั้งโจทย์ขึ้นมาอ่าส่วนคำอธิบายเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ใช่คำถามอ่าอ่านะ อืม
ครับหลวงตางั้นขอคำถามสุดท้ายครับ จากคุณเบียร์หนึ่งเก้าเก้าแปดครับกราบนมัสการหลวงตาพระอรหันต์สี่ประเภท ฟังก์ชันต่างกันต่างกันยังไงครับสาธุ
ต่างกันสิ แม้แต่มีฤทธิ์ก็มีฤทธิ์ต่างกันแม้แต่ความปัญญาญาณก็ต่างกันเห็นไหมแต่คำเข้าถึงอรหันต์เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับฟังก์ชัน งั้นถ้ามันเกี่ยวกับฟังก์ชันแสดงว่าสุขวิปัสสโกก็เป็นพระอรหันต์ไม่ได้นะ อ่าอย่างมึงจะไหมล่ะ ฮะหมอ มึงซ่อมรถเป็นไหมหมอ